ปวดเมื่อย ไปอยู่เมืองจีนดีกว่า มีหุ่นยนต์ช่วยนวดหลังนวดไหล่ให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นลงอัตโนมัติ จ่ายครั้งเดียว หายปวดหายเมื่อย ตอนเครื่องช่วยตีตบ ปรับเร็วปรับช้าได้ด้วย จะแรงจะค่อยจะเร็วจะช้าได้เลย
这也是，这是关机，启动，它的磁铁啊。
จะตบข้างบนจะตีที่ขาที่เข่า บริการรับใช้ ปวดน่องก็ตีน่อง ปวดขาก็ตีขา พัดลมก็ได้ อะไรจะสบายขนาดนั้น